เอาละพอภาพชัดขึ้นแบบนี้แล้ว เรามาถึงจุดไคลแม็กซ์กันดีกว่าทำไมวันต่อมาตลาดถึงพังลงมาเกือบ 800 จุด พอตลาดพุ่งวันแรกแล้วดิ่งในวันต่อมาทันทีแบบนี้ มันดูเหมือนจะเข้าตำราคลาสสิกเลย แต่มันเป็นแค่ sell the news ธรรมดาธรรมดา หรือมีอะไรซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นครับ
มันลึกกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ sell the news แต่มันคือการพังทลายของเสาหลัก 2 ต้นที่ค้ำตลาดเอาไว้พร้อมๆกันในวันเดียว พอความกังวลเรื่อง shutdown คลี่คลายไป นักลงทุนก็เหมือนตื่นจากฝันและหันกลับมามองความจริง
เสาต้นแรกที่ว่านี่คืออะไรครับ
เสาต้นแรกคือความกลัวเรื่องฟองสบู่ AI ค่ะ
มาแล้ว
นักลงทุนเริ่มกลับมาถามตัวเองว่าที่เราไล่ซื้อหุ้น AI กันมาเนี่ย ราคามันแพงเกินจริงไปหรือยัง พอได้สติก็เกิดการเทขายทำกำไรครั้งใหญ่เลย
ครับ
หุ้นดาวเด่น AI ที่เรารู้จักกันดีอย่าง Nvidia Palantir AMD ร่วมกันระนาวเลยวันนั้น ตั้งแต่ 3.5%ไปจนถึง 7%
เรียกเลยว่าปาร์ตี้เลิก เก็บเก้าอี้กันแทบไม่ทัน แล้วเสาต้นที่2อะครับ ที่บอกว่ามันซับซ้อนมาก
เสาต้นที่ 2 ฟังแล้วย้อยแย้งสุดๆเลย คือความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะลดดอกเบี้ย มันพังครืนลงมา เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าตลอด 43 วันที่ shutdown เนี่ย ตลาดหุ้นมันขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งเพราะนักลงทุนเดิมพัน
เดิมพันว่า
ว่าเศรษฐกิจจะพังหนักจนบีบให้เฟดต้องยอมลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมเพื่อช่วยพยุงเอาไว้
โห ฟังแล้วกลับตาลปัตรเลยนะครับ กลายเป็นว่าตลาดแอบหวังให้เศรษฐกิจแย่ เพื่อจะได้ยาดีจากเฟด
ใช่เลย แต่พอข่าวดีออกมาว่า shutdown จบแล้ว ไอ้ตัวฉุดเศรษฐกิจที่ทุกคนกลัวมันก็หายวับไปกับตา
อ๋อ
เหตุผลที่เฟดจะต้องรีบลดดอกเบี้ยมันก็เลยอ่อนลงไปทันที
แล้วมันกระทบความคาดหวังของตลาดมากแค่ไหนครับ
มากเลยค่ะ ถ้าไปดูข้อมูลจากเครื่องมือ Fed Watch ที่ใช้คาดการณ์การเคลื่อนไหวของเฟดเนี่ย จะเห็นเลยว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวา มันดิ่งจาก 67%
ครับ
เหลือแค่ 46%ในเวลาไม่กี่วัน
โอ้โห แล้วฮวบเลย กลายเป็นว่าข่าวดีเรื่องรัฐบาลกลับมาทำงาน กลายเป็นข่าวร้ายสำหรับตลาดหุ้น ที่เสพติดความหวังเรื่องดอกเบี้ยต่ำไปซะแล้ว เหมือนกับว่ายาถอนพิษของปัญหาหนึ่ง กลายเป็นยาพิษของอีกเรื่องหนึ่งไปเลย